ทะเลาะกันทำไมดุกันทำไม อย่านะอย่าตีนะนี่
พัดลมห่างบัดที่นี่
เก่งใช่ภาพยนตร์เอา
ม่านพัดลมห่างเลยบัดที่นี่
มาเลยมาเลยเก่งทะเลาะ
เอ้ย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 เอาเอ้ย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 ตีกันให้ยายวันเบิ่งเสย
เก่ง
ครับ
ลมแตกแล้ว
พัดลมพังแล้ว บ่ต้องนอนละพัดลมสูงมันนี่ก็นอนนอนไป ห่วยเจ้ามาหมาคือกัดกันโซ่เดี๋ยวมันบ่ได้กัดกันโดนแล้วเด้อนี่
โอ้ยกินอาหารยั่วๆเลย พุ่นพุ่น
มึงกัดกันโซ่ย่ายเฮ็ดหยังฮะ
อย่ายงจะฆ่าใครเนี่ย
อ้าวแมงพัดนี่พังเลยหลักฐานคานี่เลยพังเลย
แตก เอา
นี่จะนอนอะไรจะนอนอะไรคืนนี้เนี่ยมันพังเนี่ยมันมีสองอันเนี่ยมันก็หมุนไม่ได้เนี่ยแล้วจะนอนยังไง
ยุ่งไง
จะนอนยังไงจะนอนยังไงเนี่ยมันพังมันพังไปหมดแล้วมันต้องโดนตีไหม ไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากยาย ออกมาเลย มารับรู้เนี่ยมารับรู้ทำอะไรลงไป มึงบ่ต้องมาสำนึกผิด
ภาพอะไรพี่กี่คน
ย่ามเฮ็ดเราบ่สำนึกผิดมึงสำนึกผิดไปพัดลมมันกับบ่ขึ้นมาคือเก่า มึงมาหาโตซอยมึงมาหาโตซอยมึงคิดว่ายายวันที่ซอยมึงได้บ่ ออกมาเดี๋ยวนี้
เก่งเหรอเอาลูก
ทำไมตอนทำไม่คิดเนี่ยมันพังเนี่ยพัดลมพังเนี่ยจะทำยังไงไม่ต้องมาทำหน้าสลดทีตอนทำไม่คิด รับผิดใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่าตัวเองทำผิด รู้ใช่ไหมเนี่ยพังเนี่ยพังกี่ตัวเนี่ยกี่ตัวแล้วพัดลมที่พังข้าวเหนียวเนี่ย ฮะ
กินก็ต้องกินอาหารเด้อเขาเด้อมาแรงเด้อ
มันกี่ตัวแล้วมันกี่ตัวแล้ว รู้ใช่ไหมว่าทำผิดเนี่ย บ่ต้องมูบเลย
พอมันก่อน
หน้าสลดเนี่ยเวลาด่าเนี่ย ซึมเศร้ากลัวรู้ว่าทำผิดเนี่ยออกมา ออกมา คืนนี้กับบ่ต้องนอนดอกพัดลมน่ะ มึงพี่น้อง มุดเข้าไปก็ไม่ได้ว่าใต้โต๊ะจะช่วยอะไรได้นะขอความช่วยเหลือยายวันมานี่เห็นบ่นี่ยายวันกับบ่ซอยมึงดอกยายวันเขาให้อาหารซุปอื่นอยู่นี่
มาลูกมา
เห็นเป็นคนดีเซยเจ้า
มา หายายมาลูกมามาหายายมาหายายมาออกมายายรักยายรักมายายรักข้าวเหนียวมามาหายายมานี่นี่เขาไม่ทำมาหายาย
บ่ต้องรักมัน
เร็วๆ
พัดลมห่างเบิดพี่น้องมึงไงห่างเบิด
มาลูกมามา
ห่างเนี่ยล้มเมื่อกี้
หายายมา มานี่มานี่ ไม่โกรธมาลูกมา มานี่มาหายายเนี่ย ขอมือมามาเถอะมาเถอะมาเถอะมาหายาย
อย่าไปให้ท่ายมัน
ขอมือขอมือ มาหายายนี่มาอ่ะ
ย่านแน่นั่นย่านอยู่เก่งหายเมื่อกี้นี่ นี่ตบหัวลูบหลังวิธีการในวัน
ไม่มันดุกันเลยนะลูกเนาะ ของมันพลาดได้นะลูกเนาะ
ของมันพลาดได้แต่มันก็ไม่ควรพลาดนี่มัน 3-4 ตัวแล้ว ยังหนาสลดอยู่ย่านนี่นี่
ไปขอโทษเขาลูกไปขอโทษ มาออกมาหายายมาออกมา
พยาบาลพามันมาขอโทษเลยไม่ขอโทษมันนี่ก็ไม่โอเคหรอกเนี่ย
มาอีกมายายอุ้มมา
ฆ่าตาเลย
เอามาหายายมา
นั่นเห็นบ่ ย่านยังย่านอยู่นั่น เด็กไม่ดีอ่ะ
เอาไปอีกแผ่นนึงในถุงทำไมมันจอยกินคนเดียวเลย มันไม่ได้อ้วน
เด็กไม่ดี
โยนมา
ไป
ขนมยายว่าจะเอามากินหมดแล้วนี่ เออ เอา
มึงเสียวไหนมึงเสียวขนมมึงเสียวใบพัดฮะ เสียวขนมเรือใบพัดเอาขนมเรือใบพัดย่านกะสิกินย่านกะสิกิน
อย่าดูอย่าดูอย่าดู ชอบเนาะ
เยวันน่ะให้ท่ายหลานเด้อ
ชอบมาด้วย
ให้ท่ายให้ท่าย
เป็นแซนด์วิชนะลูกเนาะ ยายซื้อมากินยายด้วยนี่
รีบกินจะได้โดนด่าต่อ เฝ้าให้มันกินสีดาต่อ
สวย พอแล้วอย่าดูมันไม่ดีดูมากๆไม่ดีต้องสอนเรา
สอนจังได
สอนว่าอย่าทำแตกนะลูก
สอนรู้เอา
อย่าดื้อนะลูกนะข้าวเหนียวอย่าดื้อนะ มาหายายมานี่ถ้านี่ยายให้ข้าวเจ้าให้เหนียวแล้วไอ้สวยไม่ได้กินสงสารมันด้วย
หูซึกพิษดอกจังสี
เอาสวย
ไม่ต้องกินพอแล้วแค่นี้
หมดแล้ว
ถ้าให้มือได้จะยอมให้อภัยเอามือมา เอามือมาจะยอมให้อภัย
ขอมือลูกขอมือแล้วข้าวเหนียวขอมือ
เอามือมา ขอมืออย่ามายิงแขวใส่กูดิ
ป้า
ด่าแล้วก็สลดสลดสลด
เนี่ย ยุ่งขึ้นเขา
ด่ากี่ครั้งไม่เคยจำ ยายวันก็ชอบให้อภัยให้ท้ายหลานตลอด
ต้องฉีดยากันยุ่งด้วยเหมือนอื่น
แม่บักข้าวเหนียวเฮ็ดพัดลมพัง ยายวันหายไทยมันอยู่หัน
เหนียวหมดปี
บักข้าวเหนียวเฮ็ด หลักฐานค่ากล้องเลย
นั่นแบ่งด่าแล้วข้าวเหนียวหมดปี ฮะ
มันบ่ได้สร้างคอนเทนต์หมาแมงบ่ได้สร้างคอนเทนต์ได้เอาเจ้าคือบ่ด่ามัน
ได้ยังกูสิ้นแล้ว
โอ้ยายนี่
<laughs> สิ้นแล้วกับการเฮ็ดอันมันเฮ็ดอันให้ห้าง